ตีสองครึ่ง
ที่โดนทำลาย
อืม
ตีสองครึ่ง
แกเขาก็มีวิชาเนาะ
คนที่มาทำมีวิชา
ที่โดนทำลายนะครับมาประมาณ
ตอนนั้นไม่อยู่แล้ว
ศาล
ตีสองครึ่ง
ศาลโมเดิร์นไม่มีใครอยู่แล้ว
สองทุ่มนะครับ
ไม่มี แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ ตาเซ นะให้สัมผัสดูเนาะว่า จะยังไงงวดนี้ ท่านไปอยู่ยังไง
งวดที่แล้วแกก็เจ็ดสองเหมือนกันดิ
เข้าตรงๆกันอืม
ค่าอยู่ แล้วผมก็ซื้อไอ้ศูนย์เก้าด้วยก็อายุ
ครับ
อายุไอ้ตาน้องแม่ผมแกอายุเก้าศูนย์ศูนย์เก้า
ครับ
แกเป็นเลขจอท้องอะไรก็เลยซื้ออายุแก อืมก็ออกจริงศูนย์เก้า
อืม ครับ
จานนี้แกก็ นั่งได้ไอ้เจ็ดสองสองเจ็ดเนี่ยแกก็ได้โชคในงวดที่แล้วครับ
อืม ครับ เดี๋ยววันนี้ให้เจ๊กง ได้สัมผัสดูเนาะ ว่าตาเซเยมีตาจัน อยู่อย่างไรนะครับหลังจากโดน ทุบ ไม่รู้ว่าใครมาทุบเนาะสวัสดีครับสวัสดีนะครับคุณผู้ชมเข้ามาก็ทักทายกันนะครับเดี๋ยว รอสักครู่เด้อ
โอเคก็ได้ไปไหนแกอยู่นี่นะ
ตาเซยังอยู่ที่เดิม
ได้
อ๋อ อืมหลังถูกศาลทุบก็ยังอยู่ที่เดิม เดี๋ยวให้เจ๊คงสัมผัสนะครับสัมผัสกับตาเซแล้วว่า จะได้เลขอะไร สาธุสาธุสาธุ
ทีวีนี้นะครับในทางที่สักกิโลที่ให้โชค นะครับ ที่ กิโลนะครับ ก็จะบรรยากาศว่าท่าน ได้ตัวไหนนะครับ
เข้ามาแล้วก็แชร์กันไปนะครับ เอฟ ซี คนละแชร์คนละแชร์เลย
แกจะให้โชคอยู่นะเนี่ย
แกจะให้โชคอยู่
ใช่
ครับ แกจะ
<coughs> มีคนจะสร้างให้แก นี้เออขึ้นมาอีกนิดนึง
อืม มีคนจะมาสร้างให้อยู่แต่ยาเข้ามาใกล้ๆครับ จานยา
แกจะอยู่หลักกิโลแล้วก็ที่บ้านแกนะ
ครับ แกยังอยู่
มีคนเชิญไปนะแต่ว่าแกไม่ไป
อ๋อ มีคนมาเชิญแกไปนะครับ
ใช่ใช่ เป็นรถ แต่แกก็โมโหนะ
ครับ
ตาจันยังอยู่ไหมครับ
ศาลเล็กไม่อยู่อยู่ศาลใหญ่
แกยังอยู่ศาลแกอยู่
จ้ะ ตาจัน ไม่เห็นมองไม่เห็น
มองไม่เห็นเห็นแต่ตาเซ
ไปทางไหนตา หลับค่ำ
ตาไปไหนเนาะตาเนาะ
กลับมาบ่เนาะ
หลังจากทุบศาลเนี่ยเป็นยังไงเนาะ ศาลใหญ่เป็นยังไงคะ
แกอยู่นั่นแหละเจ้าของบ้านเจ้าของศาลจ้ะ
แกยัง แกยังอยู่ใน
ก็เชิญแกไม่ไป
อ๋อเขา
แกก็อยู่นี่แหละ
มีคนมาเชิญไปแต่ไม่ไป
ก็บอกว่า แกเป็นเสาหลักที่นี่
อ๋อครับสาธุสาธุ
ถามไหม
ถามอะไรไหมมาถามหน่อยเร็วอาจารย์ย่า
ย่าถามไหม
น้ำเป็นตาจันนั่น
แต่ถามตาจันตาจันอยู่ไหมยายมีอยู่ไหนครับ
ไปทางไหน
ยายมีอยู่ไหมครับ
ยายมี
สัมผัสดูยายมีอยู่ไหม ยังจะให้โชคให้ลาภกับลูกหลานอยู่ไหม
อยู่นี่สาม
ยังอยู่สาม
ผู้ชายสอง ผู้หญิงหนึ่ง สเอ่อ บ้านใหญ่กับบ้านเล็ก ตาเซกับตาจัน
ครับ
ครับ
ผู้หญิงไหนเป็นยายมีเนาะ
ใช่
อืม ผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่งยังอยู่
คนทุบมาจากทางไหนครับ
เออคนทำลายท่านมาจากไหนเนาะนี่เนาะ
ไปจับดูเมื่อกี้ก็บอก มามาประมาณ หกคน
มาหกคน โอ้มาเยอะเลยเนาะ
รถ รถเก๋งสีขาว
มารถสีขาว
มอเตอร์ไซค์ สองล้อก็ว่าสองล้ออีกคันหนึ่ง
มารถสีขาวและสองล้ออีกคันหนึ่ง ครับ
อนุญาตให้สมบูรณ์ครับ
อืม
วัยรุ่น แต่ในคนไม่ใช่คนแถวนี้นะ ไม่ใช่
ไม่ใช่คนแถวนี้เป็นแถวถิ่นอื่น อืม เป็นคนที่มาจากที่อื่น
เพราะว่าคนที่อื่นน่ะเขาจะได้มาหวยที่นี่
ครับ
แล้วไปแทงที่บ้านเขาเดี๋ยวถูกเยอะ
อืม แกยังอยู่แบบผุๆพังๆอย่างนี้เนาะ แกก็อยู่ได้
อยู่ได้เพราะว่าเมื่อก่อนแกบอกว่าแกยังไม่มีบ้านเลยแกแกชอบบ้านหลังนี้เด้อเพราะว่า
ครับ
เมื่อก่อนแกไม่มีบ้าน
อ๋อ ครับ
คนแก่แล้วก็เป็นคนแบบ นั่นน่ะเขาเพิ่งจะมีบ้านเขาไม่ไปไหน
อืม
แกอยู่นี่แหละ
ครับ แกยังอยู่อยู่
วันนี้ให้แม่นๆเดินตาเลย
อ่ะ งวดนี้ขอจักสองตัวสามตัวเนาะ
ครับ
เผื่อจะ
จะได้
มีบุญมีโชคมีลาภมาให้สร้างศาลให้ใหม่
อันนั้น ทำให้ใหม่ ใหญ่
จะได้ เอ่อใหญ่กว่าเดิมจะได้สำเร็จสำเร็จอ่ะ
มาตามมา
ปากกา
ๆเฮ้ย ไอ้ปากกาเจ้า ไอ้ปากกาดิ
ขอปากกาหน่อยครับ
พวกนี้ยังยังนี่ เปิดมาไหม ฮะ
ตาเซตาจันตายายเป็นไง
ครับ
อุ๊ยออกแล้ว
ขอสามตัวตรงๆ
โชคเอาลาภไปเพิ่นเด้อ
ครับ
เป็นแนวทางให้เพิ่นผู้เฝ้า
ตัวเด่นที่สุดตัวไหนครับ
เรียนที่สุดบ้านตาเซ
สามตัว
บ้านเลขที่บ้านตาเซตาเซให้
ตาเซข้างบน ข้างล่างด้วย
ตาเซให้ข้างบนให้สอง
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
แล้วก็หนึ่งแปด
ตาเซก็ให้หนึ่งแปดส่วนข้างล่างคือ
ของยายมี
ของยายมี ยายมีให้สองศูนย์
แกศูนย์
เจศูนย์มากงวดนี้
อื มแห้ง
ยายมีศูนย์แห้งให้สองศูนย์
ให้สองศูนย์เลย
จับใส่กัน
ให้จับใส่กันตัวไหนคะ
เนี่ย ใช่ ชอบตัวไหนเอาเลยว่า
ข้างบนใช่ไหมฮะ สองเจ็ดสองเก้าเจ็ดเก้า ให้ไขว้กัน
บน
บน
ถ้ามันได้งวดนี้มันจะสั่งให้แต่ว่าเอาหนักๆได้จังจะสั่งได้ นะ
ครับ
อ่า
อืม
ถ้าเกิดอันนี้นิดหน่อยๆก็
สร้างไม่ได้
ไม่ไม่พอกำลังกำลังสร้างไม่พอ
ไม่ใช่เพราะว่า
กำลังสร้างไม่พอนะครับ
ใช่
เอฟ ซี นะครับ ดูแล้วก็
พูดถึง
ไล่งวดก็ได้เลยตาเอ้ย
ว่าจะให้เยอะให้บ่อยด้วย
ครับ
ให้บ่อย
ครับ
ให้มัน
นะ เขาบอกว่าเลขอ่ะจะหมุนเวียนอยู่ตรงนี้แหละ
ครับ
เลขจะเวียนเวียนอยู่ในหลักกิโล
จุดเลยตรงขาวๆเนี่ย
ครับ
แล้วก็บ้านเลขที่แก
เก้าศูนย์เจ็ดสองก็มีเก้าศูนย์งวดที่แล้วศูนย์เก้าเก้าศูนย์ก็ออก สองสองเจ็ดก็มา นี่ก็แบบ สองตัว
อยู่ในรถ นั่น
ก็ถูกเยอะไอ้เนี่ยเขาบอก ให้สร้างเป็นศาลเดียว
ครับสามเดียว
ครับ
จ้ะใช่เป็นบ้านไม้
ยังประมาณ พอสมควร
จ้ะ ก็เท่าเดิมก็ได้นะเป็นอันเดียว อันหนึ่งเดียวกัน
ครับที่เหลือนะครับ ที่เหลือก็คือรื้อออกไปเก็บ
ก็ไม่อยู่แล้วอ่ะ
ไม่ที่ไม่อยู่ให้มาอยู่รวมกัน
ใช่
ครับศาลที่ปรุหักหักพังนี่ถ้าสร้างได้ก็คือเก็บไป ไปไว้ที่อื่น
จ้ะใช่
อ๋อ ครับ
ทำเป็นหลังแบบไหนแบบเดิมนี่แบบ
แบบเดิม
ตรงเสาไฟฟ้าได้ไหมครับ
นิดหนึ่งนิดหน่อย
ใกล้ๆนี่แหละเสาใหญ่นี่แหละ
ครับครับ ครับ
ครับ
สถานที่
ถ้า ถ้าให้ยายไปอยู่ตรงเสาไฟฟ้าตรงนู้นได้ไหมครับ ไปคุณตามมา อ๋อครับโน่นนะครับ โน่นเสาไฟฟ้าเนาะ จะได้ตรงนู้นนะครับ
จะย้ายทั้งหมดเลยบ่ครับหรือยังไงทั้งหมดย้ายไป
ครับ
มาที่ใต้ที่เหนือ
ทางนี้ นี่เหรอ
ทางนี้ตะวันออกครับ ทิศเหนือทางนู้น
นี่เหรอ
ไหลทางหลัง
ออกแนวตกใต้
ตั้ง ใช่ไหมพี่
ออก
ผมก็ผมไว้ว่าว่าจะย้ายไปอยู่ตรงนั้นให้อยู่ตรงนั้น ผมหมาย
ได้ไหมคือไหม
คือกระตรงคนคนปวก
คือไหม
มันว่า ตรงนี้จะเป็นคนปวก มันจะเป็นแบบเสา คนปวกอยู่ข้างทางใช่ไหม
ได้ได้ไหมครับ
ได้ได้
ได้เนาะ
ได้เนาะ
ครับ
วันเดือนปีวันอะไรวัน
วันที่เราพร้อมเอาไป
วันที่เราพร้อม
วันที่เราพร้อมขอให้ เอฟ ซี ถูกก่อน
ใช่
ครับ
เผื่อ เอฟ ซี มีบุญวาสนาร่วมกันจะได้มาร่วมสร้างร่วมกันเนาะ
สร้างบ้านให้ตาจันเตใช่
อาจจะได้ถูกกันคนละเล็กคนละน้อย
ครับ
หรือว่า แล้วก็เราก็จะไปได้ไปสร้างให้ นะครับ ไปสร้างอยู่ตรงนู้นแหละ จะได้ย้ายกันไปอยู่ตรงนู้นแหละ ตรงเสาไฟฟ้านู่นแหละ คนละเล็กคนละน้อยก็สร้างได้แหละ
ใกล้เกินไหมแค่ประมาณแถวไหนแถวตรงข้าวนั่นบ่
ตรงกลางๆนี่ก็ได้ครับ
กลางกลางกลางนี่เนาะ
กลางๆนี่แหละ
ครับถ้าตรง
ครับ
กลางๆนี่ก็ได้
ข้างหน้าก็เดี๋ยวเขาจะว่าเอาอีก
ครับ ทางหลวงเขตครับ วันเบิ้งเบิ้งกันนี้ให้ตามโต๊ะอยู่ตรงนี้เอา
แกจะให้จนกว่า จะสร้างบ้านแกเสร็จเพิ่นนะ
อืมให้จนกว่าจะสร้างบ้านเสร็จ
จ้าใช่
ให้สร้างเสร็จ
สร้างศาลเสร็จ
เอาขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งสักสิบล้าน
ให้ถูกเด้ อตายายเอ้
สักห้าล้านหกล้าน
ย
นี่แหละ
ก็สร้างได้แล้วแหละเนาะตา ให้เขาถูกแล้วก็มาจะได้ย้ายไปจะได้ช่วยกันสร้าง
ไม่มีนะ
แกก็โมโหเนาะ
ครับ
โมโห
ให้เน้นสอง
เจ็ดเก้า
สองยายยายอะไรนะยายตาซีให้สองเจ็ดเก้ากับหนึ่งแปดแล้วก็ยายมีให้
สามตัวเลย สองศูนย์
สองศูนย์นะครับนะงวดนี้
ครับ อ่า
เอาไป พิจารณาดูเนาะ จะได้มารวมกัน
ครับ
สร้างศาล
สร้างสร้างบ้านให้
สร้างบ้านให้ตาซี
อ่าครับที่คนนี้มาครับ
ได้มีหม่องอยู่คือเก่า
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ